สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะคลิปนี้เราก็อยู่เกม Stick War Saga นะกับ อี พี ที่สามแล้วนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะจะเป็นการรีวิวแม่ทัพเช่นเดิมนะซึ่งคลิปที่เราเรารีวิวแต่แม่ทัพเก่าๆแล้วใช่ไหม รอบนี้เรามารีวิวแม่ทัพที่เข้ามาใหม่มาบ้างนะฮะก็เป็น Wrathnar นะนะจริงๆก็เข้ามานานแล้วนะฮะแต่ว่าเราก็มีโอกาสมารีวิวเต็มๆนะฮะ อ่าสำหรับ Wrathnar นะเผื่อใครยังไม่รู้จักความสามารถนะก็สามารถไปดูคลิปนี้ของเราได้นะฮะ โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าฮะ let's go เช่นเดิมนะฮะเราก็จะมาหมุนวงล้อเพื่อสุ่มคู่แข่งของเรานะมาดูซิว่ารอบแรกจะเป็นใคร อ่าเป็นเราได้เจอกับเอ่อ Monster Try นะฮะก็คือยูนิตยักษ์นั่นเองนะฮะ โอเคเราได้ เราได้คู่แข่งของเรานะเดี๋ยวเราไปดูภายในเกมดีกว่าว่า deck เราจะเล่นประมาณไหนในคลิปนี้ เมื่อเข้ามาในเกมนะฮะเราก็จะนี่นะ deck เราก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปเอ่อเริ่มเกมกันดีกว่านะซึ่งจริงๆแล้วนะนอกจาก deck นี้นะผมคิดได้อีกเอ่อ deck หนึ่งนะฮะ แต่ว่าก็เอาคลิปเดทไปก่อนก็แล้วกันนะฮะ โอเคเริ่มเกมมาเราอัพเอ่อบาลักนะฮะแล้วก็ให้เอ่อ miner ไปขุด mana สามคนนะฮะ โอเคช่วงเริ่มต้นก็เขาน่าจะยังไม่รีบบุกมานะฮะ เดี๋ยวเราจะส่งเดทไปยึดป้อมกลางสักนิดนึง นะ เราพยายามเรียก mana ให้ได้เยอะก่อนเพราะว่าช่วงต้นเขาให้ mana เรามาเยอะมาก โอเคเอามาขุดทองนะฮะ ตอนนี้เราเอาเดทมาก่อนหนึ่งตัวแล้วก็ตอนนี้ก็บาดักเลยอีกสิบสี่วิ โอเค เอามาขุด mana ใกล้ๆเลยฮะ ถ้าผมพูดคริสตัลกับ mana ก็จงเข้าใจว่ามันเป็นอันเดียวกันนะฮะ โอเคเราได้ Toxic Death มาแล้วนะเดี๋ยวเราจะได้กับเดี๋ยวเราจะได้ Toxic Death อีกตัวที่หนึ่งนะฮะ อาจจะมีแหลกๆนิดนึงนะฮะ โอเคตรงข้ามเขายึดป้อมกลางไปแล้วน่าจะมาละเดี๋ยว โอเค ขาด mana แล้วตอนนี้ โอเคเอา Toxic Death มาอีกหนึ่ง นั่นไงมาแล้วฮะน่าจะเป็น Death Summon เขานะฮะ เรียบร้อย แล้วถ้ามาสองแบบนี้ฝั่งนู้นจะมาแล้วหรือเปล่า โอเคจัดการไปก่อนนั่นไงมาแล้วแสดงว่ายักษ์เขาต้องมาแล้วแน่ๆอ่าไม่เป็นไรนะฮะเราก็จะลองสู้ดูไปก่อนนั่นไงฮะมาแล้ว อ้าวแต่ถอยมารอบนี้โอเคดังนั้นเราก็จะยื้อนี่ เราก็จะยื้อเอา Wrathnar มาให้ได้ก่อนนะฮะ โอเค เราอัพเอ่อ Tempest เรียบร้อยแล้วนะฮะ ที่เราอัพ Tempest แล้วล่ะเราจะเอาไว้เอ่อเวลาตีเราจะได้ฮิวนั่นเองนะฮะ ก็ Wrathnar เราก็จะตายยากนิดนึง ซึ่งตอนนี้เราก็ สร้างกำลังจะสร้าง Wrathnar แล้วฮะ โอเค ก็ทุกคนคิดว่า Wrathnar มีความสามารถเป็นยังไงบ้างนะ ก็มาคอมเมนต์กันได้นะ โดยส่วนตัวแล้วผมว่า Wrathnar นะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่เคลียร์ยูนิตหลายๆตัวได้แบบ โอ้โห บอกเลยว่าแจ่มมากๆนะ โดยเฉพาะนักธนู นะ โอเค ตอนนี้เราได้ Wrathnar นะฮะ ซึ่งตอนนี้ตรงข้ามก็มาบุกนะ เดี๋ยวเราจะมาหนึ่งหนึ่งกับยักษ์กันนะฮะ ว่าเราจะเป็นยังไง โอ้ ตัวใหญ่ต่อหน้ากันเลยอย่าง โอเค ตีฮะ บอกเลยว่า Wrathnar นะ ก็ skill ยังคงมีเหมือนเดิมนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราจะวางอุกกาบาตใส่นะฮะ ซึ่ง Wrathnar ก็จะมีสอง skill ตอนนี้เราทำการบินขึ้นมาบนฟ้านะฮะ ซึ่ง unit จะไม่สามารถโจมตีเราได้ แล้วเราก็จะ นี่ บอกเลยว่าเป็น skill หลบหลีกที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะฮะ โอเค จัดการเดทเขาก่อนนะ อ่า บอกเลยว่า Wrathnar ผมเป็นตัวที่เคลียร์ได้หนีเก่งนะฮะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่เล่นสนุกใช้ได้เลยนะฮะ บอกเลยว่าเล่นสายเดทนี่ยังไงก็ดีไม่แพ้มูโรไคเลย เพราะว่ามีเอ่อเอฟเฟกต์ไฟนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราจะเอา unit เรามายึดป้อมกลางก่อนนะฮะ อ่า ตอนนี้ skill เรามาครบแล้ว เดี๋ยว เราใช้ฝนกรดไปก่อนนะฮะ เพื่อให้ซอมบี้เรามาไวขึ้นนะฮะ แล้วก็จะให้ยักษ์ตรงข้ามเขาติดพิษด้วย บินนะฮะ บอกเลยว่าตอนกำลังจะบินนี่เป็นอมตะนะฮะ แล้วเราก็จะบึ้มนะฮะ โอเค กดใช้อุกกาบาตไป เอ่อ สร้างความเสียหายให้เขาได้เยอะที่สุดนะฮะ ตอนนี้เราจะทำการลุมยักษ์แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเขามาให้มาเยอะๆก่อนนะ เราจะใช้ skill Lava Quake นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เอาอุกกาบาตไปเล่นก่อนนะ อ่า มาเยอะแบบนี้ก็ใช้ไปเลยสิครับ อื้อหือ บอกเลยว่าแรงนะฮะ ถ้าอยากให้แรงกว่านี้ก็อัพ damage เพิ่มอีกเข้าไปนะฮะ บอกเลยว่าจะแรงอีกนิดนึงนะ โอเค บินอยู่บนฟ้านะฮะ บอก ซึ่ง เอ่อ โมเดลยักษ์ ซอมบี้ยักษ์อาจจะแปลกๆนิดนึงนะฮะ โอเค ตี หลบนะฮะ เรียบร้อย ได้ยักษ์มาอีกหนึ่งนะฮะ ฝนกรดอีกรอบนึง ยักษ์มาตรงนี้ ตี ตี หลบนะฮะ หลบแบบดิจิตอล โอเค skill อุ้ย โดนขัดนี่ skill เราไปไม่สุดนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้เรา ตอนนี้ยูนิตเราใกล้จะเต็มแล้วนะฮะ เราบินขึ้นฟ้ามาเลยฮะ ไหนดูซิ โอ้ ตรงข้ามอัพ เอ่อ เต็มสองขั้นแล้วนะฮะ บอกเลยว่า damage bot นี่คือแบบแรงนะฮะ ใช้สกิล Lava Quake นะฮะ บอกเลยว่าเคลียร์ได้ดีมากๆเลยนะ ยิ่งถ้ามีธนูเยอะๆใช่ไหม สกิลนี้ไปปุ๊บนี่คือโดนทั้งกลุ่มอะ เออ จัดการเรียบร้อยได้ยักษ์ไหม ไม่ได้ซอมบี้ยักษ์นะฮะ ก็ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวเรามาจัดการนักขุดเขานะฮะ โอเค บินไป อ่า เราจะขีปนาวุธตรงนี้แล้วก็บึ้มนะฮะ แล้วก็สกิลเราว่าเควอ่า โดนขัดอีกแล้ว เวลาทุกคนแบบเจอยาก็อย่าไปห้าวนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ก็น่าจะจบเกมกันดีกว่านะ เราไม่อยากยืดเยื้อมากนะฮะ เพราะว่าคลิปผมอยากจะให้มันแบบกระชับที่สุดนะ ก็สำหรับ Wrathnar ก็เราแมตช์แรกก็ประมาณนี้เลยนะฮะ โดนไหม โดนอยู่ดี บอกเลยว่าสกิลน่าจะไกลกว่ามูโรไคนะเนี่ย บอกเลยถ้าให้เทียบแล้วเอาไซฟอร์ดกับ Wrathnar นี่ผมไม่รู้ว่าจะให้ใครชนะดี คือถ้าให้บอทมันคุมนะ ยังไงก็โอกาส ผมว่าไซฟอร์ดบางครั้งก็มีโอกาสชนะได้นะ แต่ถ้าคนคุมสู้กันเองนี่น่าจะแบบ Wrathnar น่าจะชนะนะ <laughs> อ่าโอเคนะ น่าจะจบเกมกันได้อยู่นะฮะ แต่ตอนนี้เราขอถอยออกมาก่อนนะฮะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ให้ท็อกซิกได้เราจัดการเออยักษ์นั่นเอง เราจะบินไปอ้อมข้างหลังเขานะฮะ นักขุดคนนี้จะโดนลูกหลงเรียบร้อยโดนลูกหลงจริงด้วย อือหือหลบแบบดิจิตอลนะฮะ อือหือคนเทพ ถอยมานิดนึง แบบนี้ก็ตีป้อมสวยๆนะฮะ ยักษ์ก็เรียบร้อย อือหือสายฟ้าช็อตแบบสวยงามมากนะฮะ โอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับแมตช์แรกนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเอ่อแมตช์ถัดไปอันดีกว่านะฮะ มาดูแมตช์ที่สองกันนะฮะ ดูซิว่าคู่เรารอบนี้จะเป็นใครกันนะฮะ อ่า เริ่มหมุนเริ่มหมุนนะฮะ Deathmatch เหรอ ไม่ Fire and Thunder นะฮะ รอบนี้เราจะได้เจอกับ Fire and Thunder นั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในเกมกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ โอเค รอบนี้เรายังใช้ deck เดิมนะ มาดูซิว่า deck เดิมนี้ยังชนะ Fire and Thunder ได้หรือเปล่า แต่คิดว่าก็น่าจะชนะได้แหละ เพราะว่าเราเป็นคนไง ตรงข้ามเป็นบอทอยู่แล้ว ส่วนใหญ่แล้วคนก็น่าจะชนะบอทได้แหละ นะ ไม่คงไม่มีใครแพ้บอทแบบง่ายๆใช่ไหม <laughs> นะฮะ แพ้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ มันไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้วนะ เราก็ได้ฝึกเล่นไปในตัวนะ ก็รอบนี้เรามากับเอ่อ Wrathnar เช่นเคยนะฮะ ดูซิว่ารอบนี้เราจะได้โชว์ combo ไหม คือผมอยากโชว์ combo แบบฝนกรดใส่ตรงข้ามแล้วเลือดตรงข้ามเหลือสักครึ่งนึงอะไรแบบนี้นะ แล้วเราก็ใช้ skill ลาวา Quake นะฮะ ก็จะฟาร์มซอมบี้ได้รัวๆ ซึ่งรอบที่แล้วเราไม่ได้ค่อยได้ใช้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วยูนิตเขาเป็น คือมันมี Death กับยักษ์ไง โอกาสที่เราจะได้ Death ของเขาก็คือยักษ์อย่างเดียวนะฮะ โอเค โอ ตัดภาพมาตรงนี้คือตอนนี้เรามี Toxic Death สามยูนิตแล้วนะ คือช่วงที่ผ่านมามันไม่เขาไม่ค่อยบุกมาเท่าไหร่นะฮะ แต่คนบอกว่าไม่ค่อยบุกมาแต่ทำไมเลือดซอมบี้ลด <laughs> นะฮะ ตอนนี้เราได้เออกำลังจะสร้าง Wrathnar มานะฮะ แล้วก็อัพ template เรียบร้อยแล้วด้วย ตรงข้ามยังไม่บุกมาตอนนี้ก็โอเคนะ ตอนนี้เรามี Death สิบสี่นะฮะ เดี๋ยวเราส่งไปดูตรงข้ามสักหน่อยนะฮะ โอเค ก็พยายามสร้างเรื่อยๆ อัพอะไร อัพ barrack ดีกว่านะ เราเน้นเออให้ซอมบี้ออกมาเยอะๆนะฮะ เยอะๆและไวๆ จริงๆ ไอ้ barrack เขาน่าจะ buff อีกนะ แบบสร้างเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นแรก แล้วขั้นสองก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้มันจะดีมากๆเลยนะฮะ โอเค เราใช้ฝนกรดไปเลยนะฮะ จริงๆเราสาดเอ่ออุกกาบาตได้นะ แต่ว่ามานาเราไม่มีอ่ะ <laughs> อ่ะโอเค ตอนนี้ Wrathnar เรามาแล้วนะฮะ โอเค เราปลดล็อก skill เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเราจะไป ใช้ skill ดูซิว่าเขาจะอยู่ยังอยู่ป้อมกลางไหมเอ่ย อ่า ไม่อยู่นะฮะ งั้นก็เราก็ยึดป้อมกลางแบบฟรีๆก็แล้วกัน ถ้าเขาบุกมาเราจะ Slam Dunk นะฮะ เพื่อที่จะเป็นการหนีนั่นเอง โอเค เราอัพ damage ไปสักนิดนึงนะฮะ โอเค เข้ามา อู้ เลือดเขาเหลือน้อยๆแบบนี้จะได้ใช้ combo ไหมเนี่ย อ่า ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เอา Slam Dunk นี่แหละนะฮะ และก็ใช้นะฮะ อืม เรียบร้อยนะ โอ้โห ซอมบี้ บอกเลยว่าถ้าเจอ unit ที่มีเลือดน้อยๆแบบนี้ เจอฝนกรดเข้าไปนี่คือแบบมีร้องนะฮะ ถ้าเจอ combo แบบนี้ นะ ซึ่งจริงๆก็อย่างที่บอกผมมีอีก deck หนึ่งที่อยากจะลองเอามาให้ทุกคนดู แต่ว่าเอาคลิป deck ไปก่อนนะ เพราะว่าผมไม่อยากให้คลิปมันยาวนะฮะ ก็กลัวทุกคนเบื่ออะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเค ตอนนี้ยูนิตเราก็เต็มแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าตรงข้ามเป็นยังไงกันบ้าง ยังเคลียร์เดทไม่ได้นะฮะ จังหวะนี้ นะ ก็ Rift Rider กับดีนะเขามี Single Ward ไม่งั้นเคลียร์เดทไม่ได้เลยนะ คือ Rift Rider มันแพ้ Single Ward ไง คือถ้าว่าเป็นโวนเต็กนี่ก็ว่าไปอย่าง อ๋อ แล้วก็เผื่อใครยังไม่รู้นะฮะสำหรับสกิล Slam Dunk นะฮะ คือถ้าเราบินอยู่บนฟ้าใช่ไหมเขาสามารถมายึดป้อมกลางแล้วเราได้เลยนะฮะ ก็มันให้ความรู้สึกเหมือนเรายังเราขึ้นไปปุ๊บเราเป็นอากาศอะไรแบบนี้นะ เราก็สามารถมายึดได้ ดังนั้นต้องระวังให้ดีๆนะ เผื่อใครอยากแบบมายึดป้อมกลาง โอเค เราขอยกเลิกการอัพ damage นะ เราขอเปลี่ยนมาอัพ template ก็แล้วกัน เพื่อที่ว่าเราจะได้แวม จังหวะนี้เขาก็ใส่สกิลเรามารัวๆ ซึ่งตอนนี้ไม่ค่อยเห็นนักธนู ตอนนี้ Rift Rider เหลือตัวเดียวแล้วนะฮะ บอกเลยว่าจัดการง่ายแน่นอน ไปไหนเพื่อน โอ้โห เลือดเหลือติ่งนึงแบบนี้ จีสกิดไปทีนึงนะฮะ โอ้โห ไม่ต้องสกิดหรอก เขาตายแล้ว <laughs> โอเคนะ พอพูดถึงนักธนูเขามาเลยนะฮะ จริงๆ ด่านนี้ก็อยากให้ปรับให้มันแบบท้าทายอีกนิดนึงนะ อยากให้แบบด่านนี้มี Wrathnar มาแจมด้วยนะฮะ โอเค แล้วก็บอกไว้ก่อนว่าตอนนี้มีภารกิจ เอ่อ เอ่อ ภารกิจบางอันนะโอ้ แล้วอุกกาบาตไม่โดนอีกนะฮะ คือมีภารกิจใน เอ่อ สองวีสองนะฮะ ตอนนี้ได้มีการปรับให้มาจิกกับ เอ่อ เมล่ามาแจมแล้วนะฮะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ แล้วก็นอกจากนอกจากไอ้ภารกิจ เอ่อ อันนั้นแล้วนะฮะ ก็จะมีภารกิจของ เอ่อ ที่เราต้องสู้กับซอมบี้นะฮะ ก็ตอนนี้เขา nerf เรียบร้อยแล้วให้มันเล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะบุกกันเลยดีกว่านะฮะ เราง้างสกิลรอไปเลยฮะ มา จังหวะนี้สาดสกิลไปนะ อือหือ บอกเลยว่า บอกเลยว่าเป็นสกิลที่เคลียร์แล้วได้เราได้สะใจมากเลยนะฮะ นะ บอกแล้วก็บางครั้งอาจจะมีแบบคลิปผมอาจจะค้างๆนิดนึงนะฮะ ก็ ทนทนหน่อยนะ ผมยังใช้โทรศัพท์ที่แบบ มันไม่แรงไง มันผ่านมาสามปีแล้วเล่นได้ขนาดนี้ผมก็ถือว่าบุญแล้ว สาดสกิลไปนะลอยบนฟ้าไปเลยฮะ โอเค เราจะจบเกมกันเลยดีกว่านะ จบได้หรือเปล่าเนี่ย เหมือนตรงข้ามพยายามยังสู้อยู่นะ ตรงข้ามยังสู้อยู่ แต่ยังไงฮะ ก็ เราก็ชนะอยู่ดี ตอนนี้ป้อมเขาเหลือนิดนึงนะฮะ เราก็จะมาตีให้มันแตกและจบเกมกันเลย เรียบร้อยนะฮะ จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็สำหรับ Wrathnar นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ถ้าทุกคนคิดว่า Wrathnar อยู่ tier อะไรและเก่งไหมนะฮะ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะฮะ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ